แซ่บหลายแล้ว I'm trying, I'm trying.
อย่าเอาเนื้อออกหมดเด้อพ่อใหญ่ You be careful.
Mango plum. Oh my God, my favorite. So delicious.
หนึ่งหน่วยนี่บ่แม่นสิ 1 นาทีบ่ โอ้ย ปอกแบบนี้บ่ได้กินดอก พี่น้องเอ้ย One mango plum, 1 minute.
Okay, I got it, I got it, I got it. I got it, I got it. Mango. Mango.
Roger, what are you eating?
My favorite mango plum. Next to mango, it's my favorite. Mango, I believe, is my favorite. This is my next favorite.
เพิ่นว่าเพิ่นกำลังกินมะยงชิด mango plum. This is mango plum. Mango plum มะยงชิด
มะยงชิด
มะยง
ยง
ชิด
ชิด
มะยงชิด
มะยงชิด
เออ มะยงชิด Mango, you say มะม่วง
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 Mango plum มะยงชิด
มะยงชิด
นะ What kind do you like fruit in Thailand? You tell me.
I like mango, mango plum, durian,
Durian.
And mangosteen.
Mangosteen.
Yes, yes, and pineapple.
อ๋อ
I like grapefruit. Pomelo, pomelo and grapefruit.
อ๋อ
Yes.
ยายมองถามเพิ่นว่า เพิ่นมักกินอีหยังเนาะ นอกจากมะยงชิด มะม่วง บักม่วง บักมะยงชิด บักม่วงแล้ว เว้าถึงบักเด้อ กะสิมีคอมเมนต์มาจากผู้ลางคนบอกว่า ยายมองอย่าเอิ้นบักม่วง ต้องเอิ้นหมากม่วง หมากมะละกอ เพิ่นว่า หมากหุ่ง เพิ่นว่าอย่าเอิ้นบัก แต่ว่ายายมองเนี่ยเอิ้นบักตั้งแต่น้อยๆ จนเฒ่าจ้ะพี่น้อง
You talk too much. <laughs> I like dragon fruit too and jackfruit too.
อ๋อ
Oh, yeah.
ยังตอบบ่ทันอัน เพิ่นว่านอกจากมะยงชิด มะม่วงแล้ว ยังมัก mangosteen.
And plums and cherries.
What mangosteen? Mangosteen.
Queen fruit.
เพิ่นมัก
Queen.
บักทุเรียน มักขนุนนำ
Durian.
You say again, what kind of fruit do you like?
Mangosteen.
Mangosteen มังคุดเด้อจ้ะพี่น้อง Mangosteen durian
Durian, yeah.
ทุเรียน Grapefruit Grapefruit pomelo
Uh-huh, yeah.
ส้มโอจ้ะพี่น้อง แล้วก็ dragon fruit.
Dragon fruit and jackfruit and
Wait, wait.
Pineapple.
Dragon fruit นี่คือแก้วมังกร แจ็คฟรุตนี่ก็คือขนุนจ้ะพี่น้อง And แม่
Pineapple.
Pineapple สับปะรด อือฮึ
Watermelon.
Watermelon แตงโมจ้ะพี่น้อง ยังมีหลายอย่างที่เพิ่นเว้าบ่ถึง เพราะว่ายายมองบ่ทันได้พาเพิ่นกินเนาะ อย่างบักเขียบนี่ น้อยหน่าบักเขียบนี่ ถ้าแม่นยายมองเว้า ยายมองพาลาวกิน ลาวคือสิมักอยู่ เพราะหวานๆจ้ะพี่น้อง แซ่บบ่นี่ แซ่บบ่นี่
หลายเด้อ
แซ่บหลายเด้อ คิดฮอด You remember the first time you come to here in Thailand, you with me quarantine day together. I peel for you all the time.
<laughs> All the time, every night. This and mangoes was, I was in heaven. It was like, <gasps> oh my God, this and mangoes. It was amazing.
ยายมองกะถามเพิ่นว่า จำได้บ่ตอนที่เจ้ามาใหม่ๆ พอเพิ่นมาปุ๊บ ยายมองก็สิพาเพิ่นมากักโตเนาะ เพราะว่าเพิ่นมานั่นคือประเทศไทยปิดประเทศมื้อแรก 19 มีนาคม คือกักโตกับลาว 14 มื้อนะ พอดีสวนยายมอง ต้นมะยงชิดที่ยายมองปลูกไว้น่ะมีหน่วยดกแฮงจ้ะพี่น้อง น้องสาวยายมองก็เลยเก็บ พ่อยายมองกับน้องสาวยายมองก็เลยเก็บมาส่ง แล้วก็ยายมองก็สิปอกมะยงชิดให้พ่อใหญ่โรเจอร์กินทุกมื้อทุกมื้อ ลาวกินแรกๆ อีหยังล่ะนี่มันคือแซ่บแท้
Beautiful wife.
Next time เพิ่นว่า อันนี้
One for you.
For me. You first.
I have all this.
โอเค ว้าว ว้าว So sour for me.
<laughs>
Delicious. สำหรับเฮาก็สิ มะยงชิดเนี่ยมันสิมีรสชาติเปรี้ยวหวาน สิแตกต่างกับบักปาง This kind have so sweet. This kind, but this kind a little sour, but so sweet.
Yeah, yeah, yeah. And this is so much fun. So much fun to eat this around the seed, you know. It's so chew around the seed, you know. <laughs>
ลาวมักแหนแกนนำจ้ะพี่น้อง บักม่วงลาวก็มักแหนแกน
Sour.
<laughs> You can keep in the evening. I did. Okay.
Okay. Okay. Wait,
แซ่บหลายเด้อ
Wait, wait, wait. แซ่บหลายแล้ว